จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากโค้ชฟุตบอลมากฝีมือต้องมาคุมทีมฟุตบอลที่ห่วยที่สุดในโลก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า Next Goal Win เป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องราวของโทมัสลอนเคนกุนซือชาวอเมริกันเชื้อสายดัตช์ที่โชคชะตาพาให้เขาต้องไปคุมทีมฟุตบอลที่ขึ้นชื่อว่าห่วยที่สุดในโลกอย่างทีมฟุตบอลหมู่เกาะซามัวทีมที่สะกดคำว่าชนะไม่เคยเป็น ซึ่งทีมนี้นะครับเคยโดนถล่มเป็นสถิติโลกสูงถึง สามสิบเอ็ดต่อศูนย์ เลยทีเดียว โดยเขานะครับจะต้องรับหน้าที่เผชิญหน้ากับอุปสรรคและเรื่องราวมากมาย ที่จะต้องปลูกฝังปรัชญาและจิตวิญญาณแห่งซามัว ลงในโลกของฟุตบอลเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดนั่นก็คือฟุตบอลโลกนั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสร้างจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับในโลกฟุตบอลและแน่นอนนะครับมันจะมีเหตุการณ์สำคัญในโลกลูกหนังเกิดขึ้นอีกด้วย และเรื่องนี้นะครับก็ยังได้ไทก้าไวติตี้ผู้กำกับมากฝีมือที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมายอาทิเช่น Thor และโจโจ้แรบบิทซึ่งแน่นอนว่ามันจะเต็มไปด้วยความฮามากสีสันและดราม่าที่เต็มเปี่ยมแน่นอน นอกจากนั้นนะครับผมก็ยังได้ไมเคิลฟาสเบนเดอร์เนี่ยมารับบทนำอีกด้วยนะครับซึ่งเขานะครับผมเป็นแฟนเดนตายของทีมอย่างลิเวอร์พูลซึ่งมียอดผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปคุมอยู่ซึ่งน่าสนใจว่าในโลกฟุตบอลเนี่ยเขาจะถ่ายทอดในมุมมองแบบไหนกันแน่ และเราจะได้เห็นความเป็นเจอร์เก้นคล็อปในตัวของเขาหรือเปล่า อันนี้ก็น่าชวนดูเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเรื่องฟุตบอลที่ผมตั้งตารอคอยมากๆสำหรับนักแสดงและผู้กำกับเลย และสำหรับใครนะครับที่รักในโลกฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้นะครับผม Next Goal Win จะเข้าฉายในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง